เอามาเมืองเซียน เซียนแหครับเซียนแห บรรยากาศฝนตกปล่อยๆพอๆกับทีมงานคำเลาะ โอ้
หนักโคโลเว้ย
ได้การได้การ
ไปไปซื้อลูกแหมาเปลี่ยนใหม่หรอกเว้ยสามโล
โอ้บรรยากาศดีครับ
เฮ้ยเห็นเฮาอยู่หั่น
ฮะ นี่
ตามน้องเลยบ่พี่
ขามเลยขามเลย
ว่าถามน้องไม่รักแล้วรักหนึ่ง ต้องไปใส่รักอีกเนี่ยรักหนึ่ง
มารอรุ่นผลงาน ครั้งแรก
เนี่ยคำเลาะอีกแล้ว
มันกระหนักโคโลเฮ้ยมัน แตกวัดหลวงกันแล้วดิ
ยังก็ต้องการหนักๆก็ติด
หนัก หนักลูกแหได้ตีบ่ได้หนักป่าได้ตี มาดูครับ เปิดนี้จะได้มากี่โล
เนี่ยใส่มาเดี๋ยวมาจัก
หกโลเขาแล้วลูก
นั่น
สองตัว
โอ้ยได้ลูกมัน
ได้สองตัว เออผู้ใดผู้นี้เกือบไปรอด
เอ้า เนี่ยมันทีอ่ะลงมาอัน ออกห่างจังหน่อย
จากเส้นนี่พี่คือที่ครับวะ
หาเส้น แปดเส้นอยู่ในห้องว่าวาดก็เข้าหัว
จังยีลงเร็วเด้อ จังยีท่านป่าเนี่ย
อย่ามันเลือกคืออย่างนี้ รถไฟวิทย์เท่ายาวนั่นรีบมาได้หันสั้นจริงๆนั่นน่ะ
เขาขุดไปเฮ็ดหยังวะนี่พี่
ลงนัดยังวะ
บ่แม่นนั่นขุดทรายนี่แม่นเขาเอาไปเฮ็ดอิหยังอยู่คือขุดซื่อๆซื่อๆเนี่ย
นั่นแหละเอาน้ำพ้นลงนัดยังวะ อืม
นึกว่าขุดไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเฮ็ดตึกเฮ็ดช่อง คือขุดเลิกแท้ซั่นดอก
ผมว่าสระน้ำก็หดลงนัดยังวะ
นี่อันบ่เลิกๆเล่นวะเนี่ย
ไม่อัน
โอ้พุ่นน่ะหาเงินป่าเขาเจ้าอ่ะ
โอ้ย กูสิโยนไป นั่นเอากระสอบนั่นมาใส่กระสอบเหี้ยน่ะ
โอ้ใส่ปลาไปหัว เอาบอกหอยอะไรล่ะ
นี่
ไม่ได้ไปปล่อยปล่อยปลากินหอยในห้อง
เดี๋ยวแนวสิแล้วแรงติ
เดี๋ยวเรื่อง
บอกเขาสิเอารุ่นนี้นี่ สิเอาเบ็ดแล้วมาหวีไป
ว่ามันเบิดยันมันได้ตายตัว
ไม่สูบเอาเด้อ
น่าจูบหลายหลายครั้งนะผมตอนมันมีหน่วยไง
ว่าเดี๋ยวมาล่างโปงเลงไอ้ร่อนมานำเว้ย
ก็รู้ก็รู้กันบ่
ได้หน่วยหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวของเพิ่นหลายเด้อพี่เด้อเอาจัก
จอด
สี่ห้าโลนี่ละ
กูแล้วนายทีมงานเห็นบ่
โอ้ลูกแหนี่มันนักอุบาทอุบาท เดี๋ยว ว่างก่อนบ่ไหว ว่ามันได้แหยาวกว่า
ย่านบ่แตกที่กันจับจนจอบ
บ่มันจับยาวบ่แตกเดี๋ยวมันเบียง
โอ้ข้อยบ่จับยาวๆแล้วจับสั้นๆก็ว่ามันบ่แตก
โอ้ แต่ก้าวหน้ามันอยู่พี่เด้
ภาคล่างดิ
มันขึ้น
โอ้ยฝนตกเนาะเพียสองมื้อละ
ฝนตกน้ำอยู่โน่นเด็กไหลลงมาเนาะ เป็นแนวไหม มันหนักแฮะ
ไอ้เกียงเด้อคันบ่ไหวไอ้เกียงร่องไอ้เกียงมากเด้ไอ้เกียงสนใจแล้วพวกแหพวกนี้แล้วนี่ปากนี่แล้วนี่ เจ้าป้อนยืนอยู่หลังใหม่เว้ย
เนี่ยมันว่ามันทุบไปแล้วนี่
โอ้ขาบ่ฮอดกินแล้ว
ขึ้นบ่ดีเนาะยืนฟังขึ้นอยู่นี่ วานใส่ลงเหียนตีนอยู่นี่มานั่งสูบยานั่งมึงอุ้ยหอดไฟยังออกลงตุ่มเขาต้มเขาต้มเขา หายงอโอ้ย คักโพดหรอกอ่ะ
ก็ซื้อสอนน้องคนเพิ่นได้ครูบ้า
ได้ <coughs> อื้อหือ
ซุ่นบักหอย มาซุ่นบักหอยเอากัน สุดอยู่บ่ฮอดฮอดอยู่พุ่นอยู่บ่ไอ้ซิด
ละคืออุ้มอุ้มไม้นั่นเหรอ
ฮอดหลังคาแดงอยู่บ่
บ่ฮอดหรอก
เบิ่งหน้าเพิ่นดึงขึ้นมาเบิ่งเป็นปุ่มอยู่พุ่น
พูดเลยบ่
เป็นตะมันคือหยังนี่เขาเจ้าเฮ็ดมัน
มื้อรุ่นเอาคือเพิ่นเฮามานำ มาดึกเอาดึกเอานี่พอ แซ่บเด้ทอดกินกับตำบักหุ่ง
ไม่ มาเฮ็ดแห้งพร้อมเลยคนหนึงนั่งคั่ว
ว่า เนี่ยมันได้
อ้าวด่างก็บ่สาง
ตามันตาใหญ่อยู่นี่
<laughs>
สิบสี่เส้นอยู่นี่ สร้างคิดหรือสร้างเสือกันเล่น ใกล้ทะเลว่าว่าไทยปลาสลามบ่ เออ ผู้วางสีใส่ฟัง สั่งว่ามาแล้วก็แล้ว
เส้นนี้จะว่าขี้คร้านปวดอย่างนั้นครับ
โอ้ย ผู้จักน้องที่
สี่เส้นหกเส้น
ฟังหลังที่เส้นมาเลย ไม่ก็จาน ที่เส้นมาเซลไปนิ่มหน่อยไปตากแดด
อ้วนในร่อน พูนบ่อนอยู่เกือบพุ่นพุด
ที่เห็นจิตตกแค่ปตีนเดี๋ยวว่างละ
เป้าลูกมัน นั่นตัว
โอ้ยนักนักโอ้เว้ย
ใจมึงจะมึงไหนมึงเจ้าบ้าบาทละสองโลสามโลเพีย
ว้าเนี่ยแหละแล้วว่ามันแหที ต้องยี่ขี่แต่ว่ายี่ขี่ว่าไปนะ
บรรยากาศฝนตกปล่อยๆครับ เขาเจ้าพากันมาเล่นน้ำ
จุดนั้นถึงจุดหอบเอา ห้อยขั้นที่แตกยังก็โอ้ย ห้อยจูบหลายคักเด้อสนนำผม
ห้องเหี่ยวหยาบเลย
แน่นอนนี่เจ้ะ
เออห้อยจูบหลายก็ยังฟังนะ ลงไปนี่หอบมาแต่ละกรอบแต่ละกรอบเนาะ
ตัดโอ้ยจะเครื่องเด้อ
เอ้าแต่พ่อคือบ่มานำ
บ่ได้ชวนเราเด้
บ่เรานอนบ่
เรานอน ตัดไม้ยาง
หลังแห้งดีเนาะเกียงนี่เนาะ
เงียบแล้วก็ว่า
กล้องเลยบัดนี้เตี้ย ผู้ อ้อม
มันเบาโพดบ่พี่
<laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
บางคำไปเข้ากันอย่างว่า
บ่บอกครับว่าอยู่ไสบ่บอกมาหาเอาโลดครับ มันมาจั่งใดบ่เขาเจ้าปล่อยบ่
อันใด
ปลานี่ฮึ
สิแม่นตัวที่แรกเขาเจ้าปล่อยไว้
ปล่อยแต่ทีแรกแล้วเด้
กินบ่เบิดกันน้ำเลิกเกิน
อยู่ แพแล้วบาดนี้ติ น้ำเลือกน้ำหลายทางแพนี่ โหหมดมื้ออีหลีเนาะมื้อมันสิแดดบ่นี่ ว่าสิซักผ้าซักหยัง
แต่มันตกคือนี่ ซุมจอบท่าแล่นควายนี่ น้ำตาพังยาวๆนี่ บ่รับตู้ไว้
มันตกอยู่จั่งซี้ติ
เออ เอ้า ขี้คร้านเบื่อขี้คร้านลำ